อังกฤษคำละร้อยไปเลยพร้อมแล้วนะ
อังกฤษคำละร้อย
difficult แปลว่าอะไรครับ
ยาก
ถูกต้อง เอาไปเลยครับ100อันนี้เอาไปเป็นกันนะสองคน ที่นี่อยากจะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ครับ
เล่นต่อไหมเล่น
เล่นต่อ
เล่นต่อเลยเฮ้ยเห็นว่ามันง่ายขนาดนี้เนาะ
ต่อค่ะ
follow
ติดตาม
ถูกต้องน้องๆสองคนติดตามพี่ยังครับ ยังไม่ได้ติดตามไปหรอเฮ้ยจะบอกให้เลยนะถ้าติดตามไปแฮชแท็กให้อีก100นะคนละร้อยเลยนะ
ตอนนี้ได้ไหมคะ
ติดตามแล้ว เอาไปเลยครับ100อยากจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ
เล่นต่อ
เล่นต่อ
เล่นต่อ tricky
เหมือนตั้งใจจะหลอกอะไรประมาณ
เฮ้ยก็ถูกต้องนะ เอาไป100ครับจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้
เล่นต่อแล้วครับ
เฮ้ย ghosted
โดนเขาทิ้ง
มันก็ใช่นะ100ตอนนี้นี่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะ
400
<laughs> จะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้
อีก100
เฮ้ย
อีก100
โอ้โห จะรีบให้หมดเลยครับทุกคนคำว่า Sigma boy
ต้องแปลยังไง เป็นคนที่มีออร่ามาก
เฮ้ยมีออร่ามาก คนให้หรือเปล่าวะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน คนให้ไหมเอาติดตามไปแล้วก็อ่ะเอาไปเลย ครับผม